Frage elf Frage สิบเอ็ดค่ะ อ่านถามไปว่า Und was wünschst du dir im neuen Jahr แล้วแกแบบปรารถนาสิ่งสิ่งใด อยากได้อะไรในปีใหม่ปีนี้ Ich ตึ๊ดตึ๊ด gern mehr Zeit ฉัน เวลามากขึ้น Und ตึ๊ดตึ๊ด gehe ich gern Spanisch lernen และฉันก็อยากจะเรียนภาษาสเปนด้วย โอ้สองอันนี้นะคะ เรามาดูตัวเลือกค่ะ โอ้เราก็จะแบบว่า เอ๊ะ ฉันควรจะเลือกอะไรดี สิ่งที่เราเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น würde hätte หรือจะเป็นมีสองอันสิเนาะ würde กับ hätte อันเนี้ยมันอยู่ในรูปอะไร คุ้นๆใช่ไหมคะ würde กับ hätte ดูอธิบายก่อนนะ ก่อนที่เราจะใส่นะคะ ก่อนที่เราจะใส่ค่ะ würde กับ hätte สองตัวนี้มันอยู่ในรูปของ Konjunktiv zwei ค่ะ หรือการสมมุติ การสมมุติหรือว่าความบอกความประสงค์ความปรารถนา แต่มันไม่เกิดขึ้นจริง เป็นเรื่องสมมุติจริงๆนะ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวก่อนนะ würde กับ hätten สองตัวนี้นะคะ เราเรียกมันอยู่ในรูปของ Konjunktiv zwei มาจากไหน มาจากการมาจากการผัน verb อ่ะสองตัวแน่มาจากการผัน verb ก็คือมาจากการผัน verb werden ซึ่ง werden ที่เราเห็นมันไม่ได้แปลว่ามันไม่เป็น werden ที่เป็น verb จริง มันถูกหยิบมาให้มันเป็น verb ช่วยนะคะ ส่วน hätten ค่ะมาจาก verb haben ซึ่ง haben เป็นได้ทั้ง verb จริงและ verb ช่วยในที่นี้ค่ะ มันจะเป็นแบบเป็นได้ทั้ง verb จริงและ verb ช่วยเหมือนกัน แต่จะคนละหน้าที่กับเจ้าตัว werden ที่เราเห็นนะ คนละอันกัน เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเจ้าตัว haben แปลว่ามี มันอะตัวมันอะเป็น verb จริงได้ มันสามารถใช้ได้อ่ามันว่ามีก็ได้ หรือมันจะเอาเจ้าตัว hätten ตัวเนี้ย ที่แบบว่าจะมีอยากจะมีนะ มันต้องแบบว่าอยากจะมีเนาะ แล้วก็เจ้าตัวสามารถเอาตัว hätten ตัวเนี้ยไปทำให้มันเกิด Tempus อื่นๆได้ด้วยโอเคว่าในขณะที่ würden น่ะมันไม่ได้นะคะทำไมถึงไม่ได้คำถามว่าที่ความความมันทำไม่ได้เกิดจากเจ้าตัวนี้ค่ะเจ้าตัว würden นะคะ เรามักจะหยิบมาเป็น verb ช่วยให้มันบวกด้วย verb infinitive นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ würden สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ อยู่ๆจะเป็น würden โดยที่ไม่มี infinitive เกิดขึ้นมาไม่ได้นะคะ เป็น pattern ที่ตึที่ที่จะต้องมาด้วยกันจะว่าในขณะที่ hätten นะคะ มันทำได้ hätten ตัวนี้ค่ะเดี๋ยวก่อนนะแล้วตัว hätten ที่เราเห็นตัวเนี้ยนะ มันชูเฉยๆค่ะ แปลว่า แปลว่าอาจจะมี อยากจะมี อ่ะอ่ะ อยากจะมี ใช่ไหมอยากจะมีอาจจะมี เป็นการเป็นการสมมุติอะเออมันอาจยังไม่มีอะมันอาจจะมีอยากจะมีตัวนี้ก็ได้ หรือเราจะใช้เป็น hätten ตัวนี้ได้ค่ะ เป็น hätten ตัวนี้บวกด้วย verb สามหรือ Partizip Perfekt มันจะกลายรูปเป็นรูปอดีตของเป็นรูปอดีตของ Konjunktiv zwei อ่าเราใช้ได้นะคะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะต้องดูดีๆ นิดนึงคราวนี้เนี่ยข้อนี้นะ มันมีตัวมันมีตัวมันมีคำใบ้มาบอกเรา ก็คือเจ้าตัว Wunsch sich wünschen sich wünschen sich wünschen นะคะ คาดหวังปรารถนาให้ตัวเอง ปรารถนาให้ตัวเอง ตัวนี้มาจากแบบนี้ ให้ตัวเอง ทำไมถึงเป็นให้ตัวเอง เพราะว่ามันมี มันมี reflexive Pronomen ติดมา ซึ่งก็คือ sich ตัวนี้นะคะ แล้วทำไมถึงเป็น dir ล่ะ ก็ในกรณีที่ถ้าในประโยคนั้นมี accusative เกิดขึ้นค่ะ เจ้าตัว sich จะต้องถูกผันให้เป็น dative เสมอ เหมือนการใช้ Personalpronomen ปกติเลยเนาะ ในที่นี้ล่าอะไรเป็น accusative was นี่ไง was ตัวนี้ค่ะ เป็น accusative ประธานคือ du ใช่ปะ du wünschst dir was was ตัวนี้ค่ะ เป็น accusative เจ้าตัว relative ไม่ใช่ เจ้าตัว reflexive Pronomen มันก็เลยจะต้องให้ผันกลายเป็น dative แบบนี้ โอเคไหมคะ โอเคเนาะอ่ะเราก็ได้ตอนนี้เราก็ได้แบบว่าหลายๆเรื่องในหนึ่งโจทย์เนาะเราก็จะต้องแบบมีGrammatik ในหนึ่งโจทย์แบบเกิดขึ้นหลายเรื่องค่ะมันมันบอกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นอยากจะได้อะไร ปรารถนาอะไรอยากจะได้อะไร เออแบบปีใหม่นี้อยากจะได้อะไรอะเราก็ถามว่าปีใหม่นี้อยากได้อะไร เพราะความปรารถนาความประสงค์ที่มันยังไม่เกิดขึ้นจริงคำถามคือเราจะกลับมาใช้ในรูปของ Realität ได้ปะในรูปความเป็นจริงได้ไหมไม่ได้เนาะอันนี้มันเป็นความ Wunsch ของเรามันเป็นความปรารถนาความอยากจะได้อยากจะมีของเรา เพราะฉะนั้นอ่ะเราตัดข้อ C กับข้อ D ไปเลยค่ะ C กับ D ไม่สามารถใช้ได้นะคะ แปลว่ามันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วไม่ต้องการบอกไม่ต้องการคาดหวังที่อยากจะมีก็ได้ มันก็เลยเหลือ C หนึ่งเออเหลือ R กับ B ค่ะ ประเด็นคือเมื่อกี้เราบอกว่าเจ้าตัว werden กลับมา werden ในข้อ R เนี่ย มันจะต้องบวก infinitive ใช่ปะมันใช้เป็น verb จริงได้ไหมมันใช้เป็น verb จริงไม่ได้นะคะ ตรงเนี้ยตัว werden ที่เราเห็นนะ ต้องเป็น verb ช่วยอย่างเดียวนะคะ เพราะ verb จริงอยู่ไหน verb จริงอยู่ที่ infinitive มันไม่สามารถเอาตัวมันอะมาเป็น verb จริงได้ ไม่ได้เด็ดขาดต่างกับ werden werden ที่ผันเป็น wird นะคะผันเป็น wird เป็น wurde อันเนี้ยได้ หรือ ist geworden มันเป็น verb จริงได้ อันนี้ไม่ได้นะยืมรูปมานะจ๊ะ ระวังนิดนึง โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อไม่ได้ ตัดทิ้งไปเลยจ้ะ ตัดทิ้งไปเลยเนาะ มันก็เหลือแค่อันเดียวเนาะ เป็น hätte ich hätte gern mehr Zeit ฉันอยากมีเวลามากขึ้น อยากมีเวลามากขึ้นแต่ความเป็นจริงคือไม่มีเวลา มีเวลาไม่พอ มีเวลามากขึ้น und เห็นไหมคะ ข้างหลังเป็นอะไร infinitive เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็จะเรียนภาษาสเปนด้วยใช่ไหมตรงนี้ค่ะ เราถึงจะเป็น wurde ได้ เราไม่สามารถใส่ wurde ตรงนี้ ไม่ได้เลยจ้ะ มันไม่มีความหมายอะไรใดๆ เลยตอบเป็นข้อ B ค่ะ ตอบเป็นข้อ B ฟึดลงไป แบบนี้นะคะคำถามคือแล้วความ werden คืออะไร ความ werden ค่ะ werden ตัวนี้นะคะ มันแบ่งออกเป็นสองอัน ความพิเศษของเจ้าตัว werden เลย werden เป็น verb พิเศษ มีความพิเศษเกิดขึ้นในตัวคือ werden ค่ะ มันเป็นได้ทั้ง verb จริงและ verb ช่วย ถ้าในกรณีที่มันแปลว่าเป็น verb จริงนะคะ มันจะแปลว่ากลายเป็น คือตอนนี้ยังไม่เป็น ยังไม่เป็น แต่เราจะกลายเป็น ซึ่งมันจะมีความหมายแบบรูปอดีตบอกปัจจุบัน รูปอดีตบอกปัจจุบัน รูปปัจจุบันบอกอนาคต ความ werden นะคะ เพราะมันเป็น verb จริงเนาะ พอมันเป็น verb ช่วยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอา werden ตัวนั้นไปใช้กับรูปอะไร โอเคไหมคะ เป็นนั่ง verb จริงเนาะ แปลว่ากลายเป็น แล้วก็มีความหมายนิดนึงเนาะ รูปอดีตค่ะ บอกสถานภาพปัจจุบัน เช่น ich bin Arzt geworden ตอนนี้ฉันเป็นหมอแล้วนะ สถานภาพปัจจุบันค่ะ ฉันเป็นหมอ ฉันได้กลายเป็นหมอมาละ เป็นแล้ว เป็นไปแล้วไง เราก็จะเจอเป็น ist geworden แบบนี้ แล้วก็รูปปัจจุบันนะคะ รูปปัจจุบันค่ะ บอกอนาคต รูปปัจจุบัน บอกอนาคต หนึ่งนะคะ สอง เห็นไหมมีความพิลึกกึกกือเนาะ รูปปัจจุบันบอกอนาคตแปลว่าจะกลายเป็นนะ Ich werde Arzt ฉันจะเป็นหมอ เป็นยัง ยังไม่เป็นค่ะ บอกอนาคต แต่ถ้าเป็นหมอไปแล้วค่ะ Ich bin Arzt geworden โอเคไหมคะ ส่วนต่อมาค่ะ เราจะเจอ werden นะคะ ถ้า werden เป็น verb ช่วย ถ้า werden เป็น verb ช่วยขึ้นอยู่เลยค่ะว่าเราจะเจอ werden ในรูปแบบไหน ถ้าสมมติว่าเราเจอ werden บวก infinitive Werden ที่เราเห็นนะคะ มันจะมีรูปเป็น Futur ถ้าเราเจอ werden บวก verb สามค่ะ มันจะกลายเป็น Passiv เห็นไหม มันจะต้องแบบว่ามีการจำนิดหนึ่งนะคะ โอเคเนาะ กลับมานิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ กลับมา ต่อมาค่ะ Frage zwölf คำถามที่สิบสองอาถามเบว่าตึ๊ดตึ๊ด ärgerst du dich so denn โกรธอะไรขนาดนั้น โกรธอะโกรธขนาดนั้นอะโกรธ โกรธอะไร ซึ่งเบบอกว่า über den Regen ฝนน่ะ ฝน ich muss jetzt zur Arbeit gehen ตอนนี้ต้องออกไปทำงานแล้ว ฝนมันตกใช่ไหมคะ มันมาจาก verb อะไร มาจาก verb ที่เราเรียกว่า sich ärgern über ใช่ไหม โกรธ บวก accusative เนาะ โกรธ เกี่ยวกับ โกรธอะไรขนาดนี้ โกรธเกี่ยวกับอะไร ซึ่งหลายคนก็ต้องตอบเป็น was ทุกคนตรงนี้ทุกคนจะตอบเป็น was ใช่ไหม ต้องตอบเป็น was แล้วอาจจะตอบเป็นข้อ B ว่าทุกคนเห็นคำว่า was ซึ่งผิด เวลาเราเจอการตั้งคำถามของ verb ที่บวก prepositionen นะคะ เราเรียกมันว่า pronominal adverbien ค่ะ สิ่งนี้เราเรียกมันว่า pronominal adverbien เวลาเราตั้งคำถาม การตั้งคำถามของการใช้เอ่อ Verben mit Prepositionen ทำได้สองรูปแบบ เราทำแบบนี้เลยนะคะ การตั้งคำถาม เวลาเราเจอ Verben mit Prepositionen โอเคไหมคะ เราจะดูทวนกันแบบนี้เลยนะ ไอการตั้งคำถามเนี้ยค่ะ เราจะใช้สิ่งที่เราเรียกว่า pronominal adverbien มามามาเกี่ยวข้อง pronominal adverbien มันคืออะไร เราอาจจะจำรูปไม่ได้ ใช่ปะเราอาจจะจำรูปไม่ได้ค่ะ การตั้งคำถามนะคะ มันจะมีสองแบบ คือหนึ่ง ถ้าเราตั้งคำถามถึงสิ่งนั้นอะสิ่งที่เป็นหัวข้อ สิ่งที่เป็นเรื่องราว เรื่องนู้นเรื่องนี้ที่ไม่ใช่คน อ่ะ ตั้งหนึ่งนะคะ ตั้งคำถาม ถึงหัวข้อ ที่เรามักจะถามว่าอะไรอะเออ ที่เราถามว่า was ใช่ป่ะเมื่อเราจะถามว่าอะไร ในความเข้าใจของเราคือ was แบบนี้นะคะ เราจะต้องใช้ wo ค่ะ ขึ้นต้นคำถามด้วย wo แล้วบวกด้วย prepositionen อาจจะมีตัว r หรือไม่มีตัว r มาก็ได้เนาะ บวกด้วย prepositionen แล้วเจ้าตัว Prepositionen มาจากไหนอะเจ้าตัว Prepositionen ตัวนี้นะ จะต้องเป็นตัวเดียวกับ Prepositionen ที่ติดมากับ verb นั้น ซึ่งในที่นี้คืออะไร sich gegenüber ใช่ปะใช่ไหม sich gegenüber มันก็คือ wo แล้วใส่ตัว r ลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าสระติดกับสระเนาะ ก็จะกลายเป็น worüber งานข้อนี้ได้แล้วใช่ไหม <laughs> ข้อนี้ได้แล้วใช่ไหมเห็นไหมเนาะตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็น step ลงมาเนาะ เป็น worüber ค่ะ เลยตอบเป็นข้อ R ค่ะ ตอบเป็นข้อ R เราจะไม่สามารถตอบแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะ ไม่สามารถตอบ was ได้นะคะ โอเคป่ะ โอเคเนาะ แล้วข้อแล้วทำไมแล้วในเมื่ออันนี้มาตอบได้อันเดียว มันไม่สามารถใส่การรูปคำถามอันอื่นได้ เราจะใส่ warum ไม่ได้ด้วยว่ากดทำไม เขากดเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่ไหมต้องตอบแบบนี้นะคะ ต่อมาการตั้งรูปแบบอันที่สองค่ะ การตั้งหัวข้อในรูปแบบอันที่สองคือ ถ้าถามถึงคน ตั้งคำถามถึงคน ตั้งคำถามคนคือใครใช่ไหมถึงคนนะคะ ถึงคนก็คืออะไร wer wen wem ใช่ไหม อันนี้ใช่ปะตามที่เราเข้าใจเนาะ ถึงคนนะนะ ทำยังไงคะ การตั้งคำถามถึงคนง่ายมากเลยค่ะ เราก็ใช้เจ้าตัว Prepositionen ตัวไหน ตัวไหนคะ ก็อีตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ตัวที่ติดกันมาเนี่ย ตัวนี้เนาะ บวกเข้าไปค่ะ บวกอะไร บวก บวก wen หรือ wem ขึ้นอยู่กับ Prepositionen ค่ะ ว่าเป็น Prepositionen ที่บวก accusative หรือบวก dative แค่นั้นเอง ซึ่งในที่นี้คือ sich gegenüber บวก accusative ใช่ไหม เราก็จะเป็น เอ่อ über ก่อน über wen เกี่ยวกับใครอะแค่นี้เองค่ะ สองอันนี้เราเรียกรวมกันนะคะว่า pronominal adverbial โอเค ตรงนี้นะ เรียกรวมกันเลยค่ะว่า ตรงนี้นะคะ เราเรียกมันว่า pronominal pronominal adverbial จำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ จำโครงสร้างให้ได้ก็พอ ข้อต่อไปจากข้อต่อไปนะคะ ข้อ สิบสาม ค่ะ Frage dreizehn อาถามเบว่า denkst du ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด den Film von gestern เออ คิดถึงหนังเรื่องเมื่อวานไหมอ่ะ เออเรียกถึงหนังเรื่องเมื่อวานไหม Ja der der Film war sehr interessant หนังมันน่าสนใจมาก แล้วเติมข้างล่างค่ะ in an auf über in an auf über แล้วใส่อะไรดีคะ ทุกคนก็จะแบบ เฮ้หนูใส่อะไรดีอ่ะ อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราผ่านมาแล้ว Nominalverben มันเป็นเอ่อ Präpositionen Verben บวก Präpositionen ใช่ป่ะ ข้อนี้ค่ะ มันเป็น Verben บวก Präpositionen แบบเพียวๆเลย ซึ่งตรงนี้ค่ะ denken an ค่ะ denken an บวก Akkusativ นะคะ คิดถึง คิดถึง นึกถึงค่ะ ตอบง่ายๆเลย ไม่สามารถตอบอันอื่นได้นะคะ ตอบเป็นข้อ B ค่ะ Denken an บวก Akkusativ จำง่ายๆค่ะ Ich denke immer an dich ฉันคิดถึงแกเสมอเลยนะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ Frage vierzehn ข้อ สิบสี่ แล้วนะคะ อาถามเบว่า Wie heißt die Professorin ตึ๊ดๆ du heute triffst แกเจอวันนี้ เบบอกว่า Sabine Bischoff Ich bin sicher Ich bin nicht sicher ob du sie kennst ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าแกรู้จักกับเขาหรือเปล่า ตรงนี้ใส่อะไรคะ ทุกคนก็จะแบบ อืม คุ้นๆ เวลาเจอแบบนี้นะคะ เจอรูปประโยคที่มีอ่าคำนาม เป็นคำนาม แล้วก็มีคำต่อท้ายคำนามอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ขยายกันค่ะ เราเรียกมันว่า เราเรียกมันว่าประโยค Relativsatz ภายใต้ความ Relativsatz เจออะไรคะ ตรงนี้เราเรียกมันว่า relative pronomen เพราะฉะนั้นเคยเจอข้อนี้ไปแล้วใช่ไหมครั้งที่แล้วใช่ปะเคยเจอข้อนี้ไปแล้ว ขยายผู้หญิงค่ะ ขยายผู้หญิงก็จะต้องท่องเป็นตารางของเพศหญิงใช่ไหมคะ ก็จะเป็น d d der แล้วก็ deren มาจากไหนทุกคนก็จะงงอ่ะทวนให้อีกทีหนึ่งทวนให้อีกทีหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะเราเรียกมันว่า relative pronomen ยาวๆกันไปเลยเนาะ มันก็จะเป็น der den dem dessen die die der แล้วก็ deren das das dem และ dessen แล้วก็ die ช่องนี้เป็น plural แล้วเนาะ die die denen และ deren ค่ะ เราขยายใครกลับมาดูข้างบน เราขยาย Professorin ใช่ไหมเราขยาย die Professorin ซึ่งเป็นเพศหญิง เราก็จะต้องใช้ช่องนี้ค่ะ ใช้ช่องที่มันเป็นผู้หญิง ความเหมือนกันเนาะเพศเนาะแล้วก็พจน์เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะต้องเป็นเอกพจน์เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นช่องนี้อันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นในข้อนี้ค่ะในประโยคมันมีประธานของประโยคอยู่แล้วซึ่งก็คือ du แล้ว verb ค่ะ verb ขอแก้ verb นิดนึงได้ไหมคือ verb มันผันมาผิดนะคะ trips เติม st เนาะ verb ผันตามประธานค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเติมในช่องนี้ก็จะต้องเป็น accusative เพราะในประโยคมันมี nominative มีประธานของประโยคอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของมันก็คือ D ค่ะแต่เป็น D accusative นั่นเองเดี๋ยววงก่อนเนาะมันคือ D ตัวนี้นะคะในข้อ R แล้วก็เป็น D ช่องนี้เป็น accusative นั่นเองเห็นปะไม่ยากเนาะไม่ยากค่ะต่อมาค่ะคำถามสุดท้ายของวิดีโอนี้นะคะ Frage fünfzehn Hast du einen Vorschlag was ich tun kann ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแกมีคำแนะนำสิ่งที่ฉันจะต้องทำสิ่งที่ฉันสามารถทำได้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเบบอกว่า du könntest Filme auf Englisch anschauen แกสามแกน่าจะไปดูแกน่าจะไปดูเอ่อดูหนังที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะฉันทำสิ่งที่ฉันทำสิ่งแกมีคำแกมีข้อแนะนำในสิ่งที่ฉันสิ่งที่ฉันทำตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดภาษาอังกฤษอ่ะข้อนี้ค่ะเราจะเห็นอะไรเห็น um zu ใช่ไหมคะ um zu ค่ะ um zu เป็นการบอกบอกบอกวุ้นค่ะเออบอกความต้องการนะคะประโยค um zu ค่ะและเรียกมันว่า infinitive construction ไม่ต้องอาจจะจำชื่อไม่ได้นะไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นต้องอาจจะแบบงงๆชื่อมันแต่ไม่ไม่จำเป็นต้องจำชื่ออ่ะพูดงี้ก็ได้ว่าไม่จำเป็นต้องจำชื่อสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ค่ะคืออะไรโครงสร้างของมันประโยคมันจะเป็นแบบนี้นะคะ subject บวก verb บวก object ค่ะแล้วเราใส่ um ตึ๊ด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 แล้วก็ใส่ zu ค่ะและตามด้วย infinitive ความ um zu อันนี้แปลว่าเพื่อที่จะเฉพาะ um zu ตรงนี้นะคะแปลว่าเพื่อที่จะ um zu infinitive แปลว่าเพื่อที่จะเพื่อที่จะอะไรมันจะมาขยายประโยคข้างหน้าประโยคข้างหน้าอันนี้ในความข้อควรจำนะข้อควรจำในความว่ามันเป็น infinitive ผ่านไหมไม่ผ่านค่ะเพราะฉะนั้น um zu นะคะข้อควรจำของมันเลยค่ะเป็นโครงสร้างที่ไม่มีประธานแล้วเอาประธานมาจากไหนอะคะเอาประธานมาจากไหนในเมื่อมันไม่มีประธานเพราะ verb ไม่ผ่านแต่ว่า verb ผ่านไปตามประธานเสมอประธานไปจากไหนคะประธานเป็นตัวเดียวกับ Hauptsatz ค่ะ แปลว่า แปลว่า subject อะทำกิริยาตัวเนี้ยเพื่อผลอะไรสักอย่างหนึ่ง ในที่นี้ใช่ไหมทำดูหนังใช่ไหมทำอะไรเพื่อที่จะ พูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะคะก็จะต้องกลายเป็น um ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด zu sprechen ถ้าไม่มี zu ไอ um ที่เราเห็นนะคะ มันจะเป็น preposition เป็น prepositionen นะคะแปลว่ารอบๆ หรือว่าบวกเวลาใช่ปะซึ่งมันไม่ใช่ มันต้องเป็นโครงสร้างว่า um zu เพราะฉะนั้นตัด หนึ่ง ตัด R กับ B R กับ D ออกไป R กับ D ออกไปเหลือ B กับ C ค่ะ B กับ C และเราบอกด้วยว่าประโยค um zu มันจะไม่มีประธานใช่ไหมคะ เพราะ verb ไม่ต้องผันเนาะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องมีประธานคำตอบของข้อนี้เลยตอบเป็นข้อ B ค่ะ ง่ายมากเลย ตอบเป็นข้อ B นะคะ คราวนี้มันมีอีกตัวหนึ่งค่ะ มี Konjunktionen อีกตัวหนึ่งคือคำว่า damit damit um zu เป็นโครงสร้างเป็นเป็น Konjunktion เป็นการเชื่อมประโยคด้วยกันอ่ะ damit um zu เป็นเหมือนกันนะคะ damit ก็จะแปลว่าเพื่อที่จะเหมือนกัน เราจะเขียนตัวนี้ เราเจอคำว่า damit damit ความ damit ตัวนี้นะคะ เป็น Nebensatz damit เป็น Nebensatz แหละเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะ พอเราเจอ damit เป็น Nebensatz ค่ะ แล้วมี verb ตบท้าย พอมี verb ก็จะต้องมีประธานใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ subject บวก verb บวก object ใน damit จะต้องมี subject ค่ะ เพื่อที่จะให้ verb มันผันตาม แต่ um zu มันเป็น infinitive ไม่ต้องผันก็เลยไม่ต้องมี subject ใช่ป่ะ มี verb เมื่อไหร่มี subject นะคะ มี verb เมื่อไหร่มี subject มี verb เมื่อไหร่เป็นประโยค โอเคไหมโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ damit ก็จะแปลว่าเพื่อที่จะเหมือนกัน แต่ความแตกต่างก็คือ ความแตกต่างของมันนะคะ ความแตกต่างของมันคือ damit ค่ะ มีประธาน เพราะมี verb verb ผ่านตามประธานเนาะ และสองค่ะ เป็นประธานตัวเดียวกันกับ Hauptsatz หรือคนละตัวก็ได้ นะความเจ๋งของมันเนาะ ความเจ๋งของสองโครงสร้างนี้นะคะ ลองทวนดูอีกทีหนึ่งนะคะ ง่ายมากเลยนะ